เปิดอาณาจักรพีทกันตพรแย้มข่าวดีแก้มบุ๋ม หากใครที่ติดตามความเคลื่อนไหวของแก้มบุ๋มปรียาดา นางร้ายหน้าหวานที่ช่วงหนึ่งเป็นแฟนกับหนุ่มพีทกันตพรหานพาณิชย์ที่คอยดูแลรับส่งอย่างใกล้ชิด สร้างความฮือฮาให้กับชาวเน็ตอย่างมาก พอรถสุดหรูที่แฟนหนุ่มคนนี้ของแก้มบุ๋มขับมารับส่ง และก่อนหน้านี้ทางด้านสาวแก้มบุ๋มเองก็เคยเผยภาพสุดน่ารัก เกี่ยวก้อยแฟนหนุ่มไปทานอาหาร ฉลองครบรอบรัก สี่ ปี พร้อมกับอวดกุหลาบช่อโต และเขียนข้อความว่า สี่ ปีแล้วนะ รักพี่พีท จากนั้นเจ้าตัวก็โอดกระเป๋าแบรนด์เนม ตั๋วเครื่องบินและการ์ด เผยความในใจของแฟนหนุ่ม พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่า การ์ดนะคะ การ์ดปีนี้น่ารักมาก โดยข้อความภายในการ์ดของหนุ่มพีทนั้น หวานซึ้งพร้อมข่าวดีเรื่องบ้านของทั้งคู่ว่า Happy V Day ครบ สี่ ปีแล้วนะ ดีใจที่ได้อยู่ด้วยกัน ดีใจที่ได้รู้จักกัน มีกันและกันตลอดไปนะ ปีนี้ไม่ยุ่งเท่าปีที่แล้ว แต่ตอนนี้กำลังหยอดกระปุกซื้อบ้านเราอยู่นะ มีบ้านลำไยด้วย รอเขาอีกนิดนะ แต่เร็วกว่าที่หนูคิดแน่นอน ใช่แบบที่หนูดูมานะ รักหนูและจะรักหนูตลอดไป โดยทางด้านก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มพีทนั้นเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการที่เจ้าตัวได้ถ่ายงานกับแก้มบุ๋มคือเวลามีค่าและได้พักผ่อน ผมไม่เคยตื่นมาแล้วเครียดกับการทำงานเลยครับ เพราะผมมีเป้าหมายในแต่ละวัน เราต้องตื่นแล้วพยายามทำเป้าหมายให้สำเร็จ